สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลองเล่น จี ที เอ ห้า นะครับ คือ จี ที เอ ห้า ตอนนั้นมันเหมือนมันก็ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดูครับว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม ชื่อเกมก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรแต่ผมไปเจอช่องหนึ่งมาไงก็เลยเอามาลองเล่นดู โอ้นี่ครับ รู้สึกว่าเสียงเรียกอาวุธก็จะเหมือนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยนะครับเกมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยก็ โอ้โหสภาพเกมเนี่ยจะเรียกได้ไหมเนี่ยครับ คืออันนี้มันเป็น ไอ้ไมเคิลแล้วแล้วพี่จะเดินเข้าไปทำไม เท่าทีผมลำมันบังคับเองเหรอ เอาจริงเสียงตายเหมือนนะครับเสียงตายมันเหมือนแต่มันมีเสียง ขึ้นมา มันก็เวลามันขึ้นจาก ดับเบิลยู เอ ที ดีมันจะตึงเลยครับเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวผมทำให้ตายก่อน คลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเกมอะ รู้ไหมครับตรงเนี้ยมันมันเป็นพื้นมิติครับโอ๊ย ยังพูดไม่จบเลยครับทุกคน รู้ไหมครับตรงนี้มันเป็น ไอ้ด้านบนตรงนี้ทุกคนรู้ไหมครับมันเป็นพื้นมิติครับทุกคนเนี่ย เนี่ยยิงไม่ได้ครับ รู้สึกว่าเล็งปืนก็จะเหมือนเป้าก็เหมือนครับ ตัวเกมอันนี้ไปหาจาก YouTube มานะครับ ใครอยากลองใครอยากลองเล่นก็ไปหาใน YouTube นี่ครับ รู้สึกว่าตัวเกมตัวนี้มันแบบว่าจะเล่นได้ดีๆนะมันมัน มันก็คือแบบว่า จี ที เอ ห้า แบบก็ จี ที เอ ห้า จริงๆไหม เลือดเกือบหมดหลอดอะที่จริงถ้าจะกลับ ถ้าเสียงมันดังก็ขออภัยครับ ถ้าใครฟังอยู่ก็ลดเสียงหูฟังลงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะครับเดี๋ยวอีกทีเบาเสียงให้มันน้อยลงแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเนี่ย เอ้ยโย what the hell ไอ้ผู้คนผมตก what the hell นี่ what the hell นี่ไม่ใช่คำหยาบนะ มันคือแบบว่าตกใจ ใครอยากดูอะไรอย่างเงี้ยใครอยากดูเกมอะไรของผมคอมเมนต์มาครับ ผมจะเริ่มทำคลิปไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าวิธีทำคลิปตัวเองลงอะไรแบบนี้จะทำยังไงอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ทำคลิปไม่เป็นหรอกครับ แต่ตอนนี้ทำเป็นแล้วมีมีแอป แค่คุณมีแอปคุณก็ทำได้แล้วครับ ถ้าคุณจะไปปิดแอปคุณก็แค่ออกอย่างออกโทรศัพท์แล้วคุณก็แค่ไป แล้วคุณก็แค่ไปเข้าแอปนั้นแล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมันก็จะหายคลิปก็จะจบนะครับ ผมก็ยังผมก็ใช้อยู่นะครับ มันเจ๋งมากเลยนะครับแอปเนี้ย แบบว่าถ้ามันแบบว่าผมไม่มีปุ่มขึ้นไม้ปิดยังไง โอ้โห อยากรู้คนที่แจกตัวเกมเบต้าเขาพัฒนายังแล้วกันไม่รู้นะครับ ถ้าพัฒนาผมก็กดติดตามให้แล้วกันนะ โอ้โหปืนหล่นเลยทุกคน มันมีวิธีทำให้ คลิปนี้เล่นให้มันดูเล่นให้เราดูนะครับ แบบว่าเล่นให้ดูสนุกสนุกเฉยๆนะครับ เอ้ยลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์แล้วลิฟต์แล้ว จะรอดไหมอุ้ยรอดครับ รอดรอดรอด เกือบ ผมว่าต้องหยุดรถก่อน ตอนนี้รถแรงมากเลยเนี่ยมันคือแบบว่าตัวเกมตรงนี้มันเสกรถไม่ได้นะครับ แต่ผมหยุดรถได้ด้วยแล้วยิงยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย รอดครับทุกคนเนี่ยรอดมากเลย รอดกระบานะครับ อุ้ยไม่ตายไมเคิลแข็งแรงมาก มีวิธีทำให้แบบว่ามันสนุกขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าทำคลิปนี้จบผมก็จะมาอัพให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาเกมมาให้ดูก่อนว่าจะมี ว่ามันต้องเอาอะไรมาให้ดูครับต้องไปหาเกมที่มันแบบว่าอะไรก่อนไงครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็น GTA ห้า Beta เนี่ยมาเล่นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าคลิปนี้จบเลยนะ กระโดดอะ W A S T D เลยครับ ดีแล้วเกมเนี้ย ก็สนุกเลยอะ ตอนแรกผมก็ก็ไม่ค่อยชอบหรอกพอลองเล่นก็สนุกดู เนี่ยเป็นรูเอ้าทะลุได้เหรอ เป็นรูกระสุนนะนะ เสียงก็เสียงปืนไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่ตัวเกมทำออกมาได้ดีนะครับ เอายิงไม่เป็นไรหรอ เอ้ยอันนี้ เอ้ยผมผมจะบอกนะ มอดรูกระสุนแบบนี้ใน จี ที เอ San มีแจกนะ ลองไปพิมพ์ดูว่าแจกมอด รอยกระสุนใน จี ที เอ San ก็จะมีแล้วนะครับ แนะนำเลยทุกคนลองเล่น จี ที เอ สี่นะครับกับจริงสุดด้วย แต่รายละเอียดมันไม่ค่อยเยอะสิครับ คือ จี ที เอ ห้า ผมจะเล่าให้ฟังนะทำไมรายละเอียดมันค่อนข้างจะเล็กน้อยนะครับ คือ จี ที เอ ห้า มันตัดออก ตัดของภาคสี่ออกไปภาคสี่ไม่ใช่ภาคสี่ครับเออ เอาเดี๋ยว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  เอาทำไมโดนปัดอะ ออกค้างครับ
Recientemente salió un programa tanto para Android y para iOS, que nos permite transformar nuestro celular en una mini consola y poder jugar varios videojuegos conocidos como Counter-Strike, G T A cinco, Mortal Kombat.
ที่ เกมยังมีโฆษณาอีกเห รอวะเนี่ย ผมอยาก รู้ว่าคนทำโทรศัพท์เนี่ยมันเจ๋งเกินไปไหมเนี่ยทำโฆษณามาด้วยเนี่ย ขนาด YouTube ยังมีโฆษณาครับไม่ใช่โฆษณาปกตินะของผมอะ โฆษณาเหมือนกับอยู่ในแอปเกมเลยครับทุกคน ยิงอันนี้ยิงล้มนะครับเนี่ยยิงล้มมาเนี่ย ยิงนั่นแหละ เอ้า ยิงทีเดียวหมดเลยเอ้า เข้าใหม่ก่อน ถามว่าเลือกอาวุธตรงไหนทุกคนเห็นวงกลมตรงนี้ไหมครับตรงที่มันเขียน F P S เนี่ยก็กดไปก็ลงมาแล้ว รู้ไหมอันนี้มันยิงพังนะครับ อืม โอ้โหมีสองข้างเลย มา มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้ก็ใช้ปืนแหละ คลิปนี้มันเล่นเกมนะครับ <coughs> ก็ใครอยากดูคลิป จี ที เอ ห้า รุ่นเบต้าก็ฝากกดติดตาม เดี๋ยวไม่ต้องกดหรอกครับ เดี๋ยวก็มาอัพให้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็อัพ